หลุมพรางกงสีถ้ามันมีอยู่จริง ซึ่งซึ่งก็มันมีแหละนะครับ เช่นบัญชีไม่ถูกต้องทำถูกต้องก็ถูกต้องจบทำไมต้องไปเคลียร์ไปคุยนะฮะมันมันคือความโปร่งใสไม่ต้องมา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 บริหารจัดการ ดังนั้นเวลาทำบัญชีทำอะไรที่เป็นระบบเนี่ยทุกอย่างโปร่งใสหมดนะฮะบัญชีถูกต้องภาษีถูกต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวล แล้วก็กล้าที่จะขอคืนภาษีเคสที่เราก็เห็นอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ปล่อยเงินกู้ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีนโยบายห้ามเรื่องการกู้เงินเกินความสามารถของตัวเองเนี่ยก็ปล่อยปล่อยกันกู้สนุกสนานเลยเขาก็มีการปล่อยกู้ที่อยู่ นอกตลาด